สวัสดีครับ วันนี้ผมถาวรนะครับก็ มา ตรวจแปลงลำไยนะครับเป็นแปลงลำไยผมเองแล้วก็มา เช็คระยะ ดอกนะครับโซนที่หนึ่งที่ทำสารไปแล้วเมื่อวันที่แปดมิถุนายนนะครับ นี่จริงๆแล้ว เมื่อ ช่วงกลางวันนะครับฝนก็ตกตกนานมากนะครับ แล้วก็จริงๆผมมานี่มามามาดู ไอ้หญ้าเนี่ยนะครับที่ผม ฉีดยาไปแล้วก็ นะ ฉีดฉีดไว้เมื่อวานนะครับฉีดไว้เมื่อวานก่อนแล้วก็วันนี้ฝนตก นะแล้วก็เดินเข้ามา เช็คระยะของดอกลำไยเนี่ยนะครับ นะเป็นแปลงที่ ทำสาร แล้วนะครับ ใบ มันมันแตกยอดนะครับยอดลั่นนะครับยอดลั่น แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เขาพัฒนาการไปถึงไหนแล้วนะครับ อ่านี่นะครับก็พัฒนาการของดอกเขา นะยอดลั่นออกมาช่วงทำสารเนี่ย นะผมก็ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับคือใบเนี่ยเยอะมากแตกแตกยอดออกมาเนี่ยเราดู เราดูแบบใบใหญ่มากเลย เนี่ยอันนี้คือใบที่มันแตกออกมาใหม่นะครับ นะวันนี้วันวันที่ยี่สิบหก นะครับยี่สิบหกมิถุนายนนะถ้านับจากวันทำสารวันแรกเนี่ย มันได้ประมาณ สิบ สิบเจ็ด สิบแปดวันนะครับ สิบเจ็ด สิบแปดวันแล้วก็ ดูพัฒนาการของเขาเนี่ยเห็นไข่ปลามา ชัดเจนแล้วนะครับ เปิดตาดอกไปหนึ่งรอบนะครับ นี่ เปิดตาดอกไป น่าจะได้สักห้าวันแล้วครับ เปิดตาดอกครั้งที่หนึ่งก็ นะใช้ตัว สิบ ห้า สอง สิบเจ็ดนะครับ สิบ ห้า สอง สิบเจ็ด สี่ขีด นะครับต่อน้ำสองร้อยลิตร ใบขิงหลุดแล้วด้วยอ่าเนี่ยใบขิงหลุดแล้ว นะ สิบ ห้า สอง สิบเจ็ดนะครับเปิดตาดอกแล้วก็บวกเจอมิเนตเข้าไป นะแต่ นะเจอมิเนตช่วงนี้ก็ขาดตลาดนะครับไม่ค่อยมีพอดีว่า ที่บ้านมีอยู่ มีอยู่ครึ่งขวดนะครับ นะมีอยู่ครึ่งขวดก็เลย ได้ ได้ใส่ไป รอบแรกนะครับ ได้ใส่ไป ห้าสิบซีซีนะต่อถังสองร้อยลิตร เนี่ยแล้วก็บวกยาฆ่าแมลงเข้าไปด้วย เนี่ยครับ ดูดูใบอ่อนแบบ ออกมาเต็มสวนเลยนะครับ ออกมาทั่วเลย เนี่ยใบขิงหลุดไปแล้ว บางคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันออกมาอย่างเงี้ยแล้วดอกมันจะผอมไหม นะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมไปทีละขั้นตอนนะครับ นะ ไปทีละสเต็ป เนี่ย แต่ใบขิงเนี่ยหลุดไปแล้ว นะ ได้น้ำฝนแล้วด้วยนะครับ ได้น้ำฝนแล้วด้วย นะ ส่วนท่านที่ ทำตามผมนะครับ อยู่ในช่วงเปิดตาดอกแล้ว เจอร์มิเนตไม่มีใช้นะครับ ก็ใช้สูตรสองได้เลยนะครับ สูตรสองมันก็จะมีตัว สิบห้า สอง สิบเจ็ด นะครับ มีเมกาซิงค์ นะครับ สองตัวนี้ แล้วก็ บางอาการก็อาจจะต้องบวก บวก ท็อปเอ็น เข้าไปด้วยนะครับ นะ ส่วนใครจะใช้ก็ก็ ทักมาปรึกษากันนะครับ ว่า เราจะใส่อะไรไปบ้าง สมควรใช้ตัวไหนนะครับ เนี่ยเห็นไหม คือไข่ปลาเขาก็เริ่มออกมานะครับ ดูช่อนี้นี่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเนี่ย ดอกออกมา เต็มที่เลย ผมชอบสูตรนี้มากๆเลยนะครับเนี่ยที่ เนี่ยดูใบ ของเขาเนี่ยที่ที่ออกมานะครับ เนี่ยก็เป็นใบ เลี้ยง นะเป็นใบเลี้ยงชุดใหม่เนี่ยที่มันออกมา นะครับ ตอน ท้ายๆนะครับ ตอนท้ายๆที่ เราเลี้ยงลูกนะครับ เลี้ยงลูกลำไยเนี่ย ตอนลูกโตเนี่ย ใบใบที่ออกมาใหม่เนี่ยสำคัญมากเลยครับ เพราะว่าอายุเขาน้อยใช่ไหมล่ะ อายุเขาเท่ากับ กับช่อเนี่ย อายุเท่ากับช่อเลย นะครับ เนี่ยเขาก็มีกำลังเลี้ยงเลี้ยงลูก ในตอนท้ายๆนะครับ เนี่ยเราต้องยอมรับว่าปีนี้นะครับ ปีนี้ใบลำไยผมไม่ไม่สวยเลยนะครับ เนี่ยดูเนี่ยโดนพวกเพี้ยไฟ นะเพี้ยไฟก็เข้าทำลาย ไรแดงเต็มสวนเลย นะครับ เห็นไหมอันนี้อันนี้คือใบชุดที่ที่ทำสารนะเนี่ยใบชุดที่ทำสาร เนี่ยประมาณนี้ครับใบชุดที่ทำสารอย่างเงี้ย พวกเพี้ยไฟ ก็ลงนะครับเพี้ยไฟลงด้วย เนี่ยรอยใบเป็นขีดๆอย่างเงี้ย ไรแดงก็เต็มสวนนะครับ นะแล้วก็พอทำสารนะครับพอทำสารปุ๊บผมก็ได้ใบชุดใหม่มาเห็นไหม ใบสวยเลย เนี่ยดอก ก็ออกมาด้วยเนี่ย ออกมาเสมอกันมากเลยครับเนี่ย อันนี้ชายพุ่มด้านล่างเห็นไหมชายพุ่มด้านล่าง แต่ด้านบนเรา ถ่ายขึ้นไปไม่เห็นอยู่แล้ว แต่มันยาวกว่าด้านล่างครับมันยาวกว่าด้านล่าง ด้านล่างขนาดนี้ ข้างบนยาวกว่าอยู่แล้วนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ นี่ดอกจะเป็นยังไงต่อไป นะก็ฝากทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจนะครับคอยเอาใจ ช่วยผมด้วยนะครับนี่การดูแล ดอกลำไยนะ จะช่อเล็กหรือช่ออ้วน ช่อสั้นหรือช่อยาวเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ